สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เบียร์บรีฟกับผมธนงขันทองครับ ในช่วงที่ผ่านมานักลงทุนต่างประเทศนะครับ อาจจะให้น้ำหนักถือครองหุ้นในตลาด Southeast Asia บ้านเราน้อยเกินไปนะครับ แต่ว่าตามความเห็นของนายเจมส์ซาลิวานซึ่งเป็นหัวหน้านักยุทธศาสตร์ทางด้านการลงทุนในเอเชียนะครับของทางด้าน JP Morgan ออกมาแนะนำว่านักลงทุนควรจะให้ความสนใจในตลาด Southeast Asia ได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าในระยะปานกลางนะครับมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ เขาออกมานะครับให้ความเห็นว่าตลาดที่น่าลงทุนนะครับก็คืออินโดนีเซียรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยนะครับตกไปหรือว่า index นะครับอ่อนลงไป 10% นะครับส่วนอินโดนีเซียประมาณ 9% เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับที่จะ rebound นะครับทั้งนี้นะครับทางนายเจมส์สลบันมองว่าในโอกาสต่อไปนะครับจะมีเม็ดเงินมากมายถึง 650,000 ล้านเหรียญนะครับจะไหลเข้าไปตลาดเกิดใหม่นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่เข้ามาในตลาด Southeast Asia ก็จะเป็นการพลาดโอกาสครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด Subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ